สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ณ ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า เอช ดี นะครับเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จากสนามมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สจะพบกับโอเล่ เอ็ม ซี ซูเปอร์เล็กมวยไทย ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เป็นทางฝั่งพยัคฆ์เมคินสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนจะพบกับเพชรสินชัยคิงบอลลูฟภูเก็ต ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับเป็นทางฝั่งน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงจะพบกับอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยและคู่เอกนำรายการครับดาร์บี้ไฟท์จังหวัดบุรีรัมย์ครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นการพบกันระหว่างมหาสมุทรลองแปะสำนักบกชลบุรีจะพบกับเพชรก้าอินไฟสไตล์นะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ นะครับฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเป็นมวยเวทเล็กๆนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์มาดูฝั่งแสงทองน้อยกันก่อนครับแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอระหันทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของแสงทองน้อยนี่ก็ดูว่าโชว์ไว้ดีนะครับมีชนะที่สองโอเล่ เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังจากนั้นครับมาชนะคะแนนสิงห์ทุ่งสง วี เค เขาใหญ่ครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเจ้าโอเล่ เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบหกปี มวยจากอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของโอเล่ก็มีชนะที่สองเพชรอุบลนุปันบุรีครับที่ราชดำเนินแล้วก็หลังจากนั้นครับไปแพ้น็อกที่สองครับให้กับเจ้าแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สที่สนามมวยอ้อมน้อยนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านมาผลงานช่วงหลังนี้ก็ดูว่าสกอร์ต่ำนะครับจบสั้นตลอดสำหรับเจ้าโอเล่นะครับคู่นี้เป็นมวยเวทเล็กๆครับเล็กดีแล้วโตดาวรุ่งอนาคตไกลด้วยกันทั้งคู่เวทพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับเชิงชกแล้วก็สไตล์ของคู่นะครับแสงทองน้อยนี่เป็นมวยทางขวานะเป็นประเภทแข้งดีครับเตะนำต่อยตามแล้วก็อาวุธมวยหนักแรงครับเป็นมวยที่ทักษะดีนะครับอาวุธมวยนี่ดูจะครบเครื่องคล่องแต่ว่าบางครั้งบางทีเวลาเสียสียืดเยื้อเนี่ยอาการมวยก็ดูว่าจะมีแกว่งมีโครงเครงนะครับ รายนี้ก็เก็บตัววิซ้อมที่ค่ายมวยแสงทองค้าแก๊สที่ปทุมธานีส่วนคู่ชกโอเล่เป็นมวยทางขวาครับรายนี้ก็เปิดเกมเดินชนเตะนำปั้มตีเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับเป็นมวยที่ขยันความพยายามดี โอเล่นี่ก็จะได้ในเรื่องของลูกบู๊ลูกสู้ ลูกดุดันเขาในที่เหนียวแน่น แต่ถ้าพูดถึงอาวุธมวยความหลากหลายเจ้าโอเล่นี่จะดูว่าเป็นรองนะครับโอเล่นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกเนี่ยดูไม่ห่างนะครับดูคู่คี่สูสีแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆตามข้อมูลนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนหกเจ็ดครับไปแพ้ชนะกันมาที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยวันนั้นเกมก็จบสั้นเลยครับเป็นทางฝั่งแสงทองน้อยเนี่ยชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับไฟนี้ก็กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งคนบ้านเดียวกันครับดาร์บี้ไฟท์จังหวัดบุรีรัมย์แสงทองน้อยนี่อยู่ระหานทรายขณะที่โอเล่นี่อยู่ชำนินะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งเจ้าแสงทองน้อยนะดูว่าอาวุธมวยเนี่ยดูจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่าต้นๆเนี่ยมีของหนักของแรงครับมีลูกเตะขาเจาะยางที่ลุ้นก่อนได้มองว่าวงนอกเนี่ยมีแข้งขวาเนี่ยครับเตะพับเตะคาเตะแช่ส่วนในก็มีขวางมีจับไล่แขนเดินแทงเดินสู้วันนี้อยู่ที่การยืนระยะครับเสียดสีเองทีคาทีปะทะกันไปไม่เหี่ยวไม่แผ่วปะทะกันไปแล้วน่าจะดูดีแล้วก็ครบเครื่องกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่เปิดหัวของรายการชอบที่เจ้าแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สมองดูว่าชนะเจ้าโอเล่ เอ็ม ซี ซุปเล็กมวยไทยนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับมาดูฝั่งเจ้าพยัคฆ์เมคินกันหน่อยครับพยัคฆ์เมคินศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผลงานฟอร์มหลังของพยัคฆ์เมคินครับรายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับเพชรคีรีสวนน้ำทันคีรี แล้วก็หลังจากนั้นครับไปชนะคะแนนพร้อมรบลูกสวนนะครับที่รายการวันลุมพินีครับเมื่อเดือนสิงหาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาไฟล่าสุดที่ชกรายการวันเนี่ยแฟนมวยบางส่วนก็ดูว่าเสียงแตกเลยนะครับสำหรับเจ้าพยัคฆ์เมคินส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นเพชรสินชัยคิงบอลลูฟภูเก็ตนะครับหรือเจ้าสินพรัญชัยครับนักชกวัยยี่สิบปีมวยจากอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตผลงานฟอร์มหลังของเพชรสินชัยครับรายนี้ก็มีชนะที่สามดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชที่จิตเมืองนนท์แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาชนะคะแนนเพชรกันตังใหญ่ชัยซีฟู้ดที่ราชดำเนินเมื่อเดือนตุลาคมปีหกหกที่ผ่านมานะครับผลงาน ที่เวทีมวยเมืองกรุงเนี่ยก็ดูว่าห่างหายเรื้อสังเวียนไปพักใหญ่ๆเลยครับสำหรับเจ้าเพชรสินชัย คู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับประเภทสดกับเก๋าหนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งพยัคฆ์เมคินนะครับรุ่นน้องเป็นมวยทางขวาเป็นมวยประเภทตั้งรับเก็บการดักเตะดักแทงทักษะเพลงแข้งดีนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหน้าขวาหลังนี่สาดสกัดตลอดรายนี้ก็ได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายนะครับแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของความต่อเนื่องช่วงหลังนี่ชกอยู่เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอมากกว่าแต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์ลูกหนักลูกแรงเนี่ยจะจะดูว่าเป็นรองนะครับพยัคฆ์เมคินนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่จอมโหดมวยไทยนะครับส่วนคู่ชกครับเพชรสินชัยครับรุ่นพี่ครับรายนี้ก็เป็นมวยทางขวาเป็นมวยครบเครื่องครับบู๊ได้บุญได้ วงนอกก็ฝีมือได้หรือจะเดินจับในปั้มตีก็ดูว่าทำได้ดีนะครับเพชรสินชัยนี่ก็จะได้ในเรื่องของกระดูกมวยชั่วโมงบินที่ดูว่าจะสูงกว่าแต่ว่าความต่อเนื่องความสม่ำเสมอนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ร่างกายแล้วก็การยืนระยะถ้าไม่ยุบไม่ย่นนี่ก็ดูว่าจะได้ลุ้นที่ความหลากหลายนะครับแต่ถ้าเสียสียืดเยื้อกันไปแล้วเหี่ยวแผ่วนิดเดียวเมื่อไหร่นี่ก็จะเสร็จได้ทันทีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกของทั้งคู่พยัคฆ์เมคินนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดขณะที่เพชรสินชัยนี่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเป็นมวยที่รูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่ก็วัดกันเลยครับระหว่างสดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับ คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งรุ่นพี่เก่าเกมอย่างเพชรสินชัยนะครับผมมองว่าแก มีการยืดหยุ่นเกมที่ดีนะครับจังหวะวงนอกเนี่ยแกก็มีลูกหนักลูกแรงลูกขู่ครับคอยสาดสกัดตลอดไม่ว่าจะเป็นแข้งนำหรือหมัดตามก็ดูว่าทำได้ดีนะครับจังหวะจับจังหวะล็อกนี่ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับเพราะว่าแกมีทั้งขวางมีทั้งจับก็ดูว่าทำได้ดีนะครับวันนี้บทเบียดเสียดสีกันไปครับน้องทีพี่ทีถ้าไม่ยุบไม่ย่นไม่เหี่ยวไม่แผ่วเนี่ยมองว่าด้วยความเก๋าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับคู่ที่สองของรายการชอบทางฝั่งเจ้าเพชรสินชัยคิงบอลลูฟภูเก็ตมองดูว่าชนะเจ้าพยัคฆ์เมคินสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับมาดูฝั่งน้องแชมป์กันก่อนครับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับหรือสวนอาหารปีกไม้ครับนักชกจอมเก่าเลยครับวัยยี่สิบสามปีมวยจากอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาผลงานฟอร์มหลังของน้องแชมป์นะครับรายนี้มีชนะที่สองเพชรเอกเกียรติจำรูนในรายการวันนะครับจากนั้นก็มาชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนครับย้ำชัยอีกครั้งในรูปแบบห้ายกที่สนามมวยดอนเมืองแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่ไปแพ้น็อกที่หนึ่งครับให้กับยอดดอยแก้วสำริดครับในรายการวันเมื่อเดือนมีนาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นก็ห่างหายเรือสังเวียนไปสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้ครับเป็นเจ้าอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยครับหรือเจ้าเพชรน้องฟาร์มจากติ๊กอุบลนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีมวยจากอำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษ ผลงานฟอร์มหลังของอภิสิทธิ์นะครับก็มีชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ครับที่อ้อมน้อยจากนั้นก็ไปแพ้น็อกที่สี่ครับให้กับศิราชัยสอทอแมนนครระยองที่ช่องเจ็ดแล้วก็สุดท้ายนี่มาโอ้โหมาพลิกเลยครับสามยกนี่ตามหลังสุดกู่ครับแต่อาศัยลูกบู๊ลูกสู้แล้วก็ หัวจิตหัวใจความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ครับพลิกชนะคะแนนเจ้ามนแคนบูมเด็กเซียนได้ที่ราชดำเนิน เมื่อเดือน สิงหาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับสำหรับเจ้าอภิสิทธิ์นี้ก็ดูว่าผลงานช่วงหลังนี่จะชกอยู่ต่อเนื่องแล้วก็เป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับ คู่ที่สามครับรองคู่ของรายการนะครับคู่นี้ประเภทสดกับเก่าเลยครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้ ร้อยสิบสาม ปอนด์นะครับก็เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับคู่นี้เก่าเกมรุ่นพี่เนี่ยอยู่ตรงฝั่งน้องแชมป์นะชื่อมวยเบอร์มวยกระดูกกระดูกการผ่านมวยดีครับเป็นมวยเก่ามวยเก่าที่ชกมานานมากๆเป็นมวยทางซ้ายรูปร่างหนาตันอาวุธหนักแรงนะครับโดยเฉพาะเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ต้องบอกว่าผ่านตลอดเลยนะครับลำหักลำโค่นนี่ดีมากๆน้องแชมป์จะได้ในเรื่องของกระดูกมวยประสบการณ์แล้วก็ชั่วโมงบินแล้วก็อาวุธมวยที่ดูว่าหนักแรงรวมถึงหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงชกก็ดูว่าดีนะครับแต่น้องแชมป์นี่จะเป็นรองในเรื่องของสภาพร่างกายความสดแล้วก็ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอนะครับ ส่วนคู่ชกอภิสิทธิ์ครับรายนี้ก็เป็นมวยทางขวาเป็นประเภทครบเครื่องคือเป็นมวยที่ลุกได้รับเป็นครับจังหวะวงนอกแกก็ฝีมือได้หรือจะจังหวะจับในล็อกในก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงถ้าเจอกับมวยเดินเข้าหาเนี่ยแกก็เล่นฝีมือได้หรือถ้าเจอกับมวยฝีมือแกก็ปรับสไตล์มาเล่นเป็นมวยเปิดเกมเดินทำก็ดูว่าทำได้ดีนะครับอภิสิทธิ์นี้ก็ได้ในเรื่องของสภาพร่างกายความหนุ่มความสดนะครับแล้วก็ในเรื่องของความต่อเนื่องความสม่ำเสมอก็ดูว่าจะมีมากกว่าแต่ว่าอภิสิทธิ์เนี่ยจะเป็นรองในเรื่องของจังหวะหลักเหลี่ยมเชิงแล้วก็ลูกหนักลูกแรงนะครับตามทรงตามเชิงแล้วอภิสิทธิ์วันนี้ต้องติดติดถึงตัวใช้แผนสดบทเก๋าต้องเดินอัดเดินเบียดชวนทะเลาะต้องเกาะให้ได้ไล่ให้ทันและที่สำคัญต้องหาตัวให้เจอนะครับถ้ามาคิดช้าทำช้าเนี่ยยืนเต้นยืนคุยก็ดูว่าจะเข้าร่องแข้งซ้ายรุ่นพี่เด้งไปเด้งมาได้นะครับ อภิสิทธิ์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เมฆดำมวยไทยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลเนี่ยน้องแชมป์นี่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะส่วนอภิสิทธิ์เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับดูว่ารูปร่างช่วงชกอภิสิทธิ์เนี่ยจะดูได้เปรียบช่วงครับได้สูงได้รอยกว่านะครับคู่นี้ในส่วนของอภิสิทธิ์เนี่ยผมขออภัยนะครับไฟล่าสุดเนี่ยเจ้าอภิสิทธิ์เนี่ยพลิกชนะน็อกนะครับชนะน็อกที่สี่เจ้ามนแคนบูมเด็กเซียนนะครับถือว่าไฟล่าสุดนี่พลิกราคาแพงแล้วก็โชว์ไว้สวยเลยนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวาสดกับเก๋าครับ วงนอกกับวงในแฟนมวยชอบใครครับถ้าชอบประเภทมวยทางซ้ายเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีอาวุธแรงนี่ก็น้องแชมป์แต่ถ้าชอบประเภทรุ่นใหม่มวยเข่าในเหนียวความขยันความพยายามดีก็อภิสิทธิ์นะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วคู่นี้ครับผมก็ออกชอบทางฝั่งเจ้าน้องแชมป์นะครับรักกี้บันเทิงครับไฟนี้เก็บตัวอยู่ที่เกียรติเพชรนะเป็นมวยซ้ายที่อาวุธหนักแรงมากๆรายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายเนี่ยต้องบอกว่าจังหวะเข้าเบรกอาวุธมวยนี่ออกเป็นชุดๆเลยนะครับผมมองว่าทรงมวยได้ยินมวยสวยทางมวยดูได้เปรียบเข้าก่อนเนี่ยเห็นตัวก่อนเพราะว่ามีลูกหนักลูกแรงที่ลุ้นเปลี่ยนเกมได้ถ้าจะแพ้ก็ต้องครับแพ้ท้ายๆแพ้เข่าในปลายๆวันนี้บทเบียดเสียดสีอยู่ที่ร่างกายแล้วก็การยืนระยะถ้าน้องแชมป์ไม่เหี่ยวไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปะทะกันไปแล้วมองดูว่าเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับคู่รองของรายการครับชอบที่เจ้าน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงมองดูว่าชนะเจ้าอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมาดูฝั่งมหาสมุทรกันก่อนครับ มหาสมุทรลองแปะสำนักบกชลบุรีนะครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีมวยจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผลงานฟอร์มหลังของมหาสมุทรก็มีชนะคะแนนโรบินฮูด เอฟ เอ Group จากนั้นก็ มาแพ้คะแนนให้กับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับที่ช่องเจ็ดแล้วก็สุดท้ายนี่โอ้โหต่างศึกต่างสายครับโชว์สวยตลอดเลยครับชนะคะแนนเจ้าสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับถ้าพูดถึง ต่างศึกต่างสายเนี่ยเจ้ามหาสมุทรแกจะชกดีแล้วก็ชกละเอียดชกเก่งเป็นพิเศษนะครับส่วนใหญ่ไปเยือนเนี่ยไม่ค่อยจะแพ้ครับได้รับชัยซะส่วนใหญ่นะครับผลงานสามไฟหลังของมหาสมุทรชนะสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับแพ้ก็แพ้อยู่คนเดียวครับช่วงหลังแพ้กับยอดกตัญญูนะครับดีกรีแชมป์เจ็ดสี่นะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเพชรก้าอินไฟสไตล์ครับหรือเจ้าหยกเงินเดชเพชรสีทองเดิมนะครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีมวยจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรก้ารายนี้ก็มีแพ้น็อกที่สี่ให้กับโปเยแอสสันป่าตองที่ราชดำเนินจากนั้นก็ไปชนะที่สองแสนวริศซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับที่ช่องเจ็ดแล้วก็สุดท้ายนี่แหมแพ้คะแนนให้กับเจ้าสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาไฟล่าสุดของเพชรก้าเนี่ยต้นๆดูว่าทำได้ดีกว่าครับสามยกนี่ดูว่าโอ้โหทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่ายกสี่แกไปถอยครับถอยรับแข้งสุดท้ายก็พลิกแพ้ให้กับคู่ชกไปนะครับคู่นี้ดาร์บี้ไฟท์จังหวัดบุรีรัมย์ครับคนบ้านเดียวกันนะครับแล้วก็อำเภอเดียวกันด้วยคูเมืองด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ถ้าดูจากเชิงชกล็อกสไตล์ของคู่นะครับมหาสมุทรรุ่นพี่นะครับก็เป็นมวยทางขวานะครับเป็นมวยที่รูปร่างช่วงชกดีครับมหาสมุทรรายนี้ก็ดักเสียบดักแทงครับแข้งนำมาตามนายนี่แข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วแกมีอาวุธรับนะครับโดยเฉพาะศอกซ้ายหน้าศอกสั้นนะครับสับฟันอันตรายลุ้นเปลี่ยนเกมได้ตลอดมหาสมุทรนี้ก็ได้ในเรื่องของหมาประสบการณ์นะครับแล้วก็รูปร่างชกที่ได้ลอยกว่าแล้วก็ดีกรีแชมป์นี่มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเก้าด้วยส่วนคู่ชกครับเจ้าเพชรก้าครับรายนี้ก็เป็นมวยทางขวาเปิดเกมเดินชนนะครับเตะนำปั้มตีศอกงัดศอกฟันอันตรายเช่นเดียวกันครับรายนี้ก็มีอาวุธรับครับโดยเฉพาะศอกนี่หวังผลได้ตลอดเหมือนกันนะครับจังหวะคล้องในก็ดูแข็งแกร่งดูเหนียวแน่น เพชรก้านี่ก็ได้ในเรื่องของลูกบูลูกสู้ลูกดุดันแล้วก็เข่าในที่แข็งแกร่งแล้วก็ได้สดได้ร่างกายนะครับแต่ผลงานช่วงหลังของเพชรก้าดูว่าลุ่มดอนนะครับคือแกฟอร์มหลังนี่เดาใจยากวันไหนมาดีมาเก่งแกก็พระเอกเลยครับแต่ถ้าวันไหนมาไม่เอานี่ก็ดูว่าจะรุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตามทรงแล้วเพชรก้านี่ก็ต้องติดติดถึงตัวชวนทะเลาะนะครับแล้วต้องเดินให้สุดนะครับถ้าเดินเดินหยุดหยุดนี้ก็ดูว่าจะเข้าร่องแข้งได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงชกเป็นรองก็ต้องลงทุนนะครับเพชรก้านี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group ส่วนมหาสมุทรนี่เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแปะมีนบุรีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกนะครับมหาสมุทรนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนเพชรก้านี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถ้าตามข้อมูลเจ้ามหาสมุทรจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงชกนะครับคู่เอกนำรายการครับเชิงชกสไตล์ก็ดูคล้ายๆกันครับมีนอกมีในด้วยกันทั้งคู่คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบไปทางฝั่งแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่สิบเก้าอย่างมหาสมุทรนะครับรุ่นพี่ครับดูว่า แกอาวุธมวยเนี่ยครบเครื่องคล่องครับมีลุกมีรับมีผ่อนหนักผ่อนเบายืดหยุ่นเกมเก่งนะครับจังหวะเร่งจังหวะเข้าเบรกนี่อาวุธมวยออกเป็นชุดๆเลยครับแข้งเตะนำหมัดต่อยตามสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บโดยเฉพาะลูกดักเสียบดักแทงนี่ทำได้ดีมากๆแล้วก็ระยะประชิดใกล้ๆแกมีศอกงัดศอกฟันที่ลุ้นเปลี่ยนเกมได้ตลอดวันนี้มหาสมุทรก็ได้ใหญ่ด้วยนะครับบทเบียดเสียดสีกันไปครับน้องทีพีทีปะทะกันไปแล้วมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับเควกนำรายการครับชอบดังฝั่งมหาสมุทรลองแปะสนักบกชลบุรีมองดูว่าชนะเจ้าเพชรก้าอินไฟสไตล์นะครับเดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ กันอีกสักครั้งคู่ถึงของรายการครับชอบดังฝั่งแสงทองน้อยแสงทองกาแก๊สครับเคยชนะมาดูว่าอาวุธมวยหนักแรงแล้วก็ดูจะหลากหลายอาวุธมวยดูว่าจะมีเยอะกว่ามองว่าชนะเจ้าโอเล่ เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทยส่วนคู่ที่สองของรายการชอบทางฝั่งรุ่นพี่เก่าเกมอย่างเพชรสินชัยคิงบอลลูฟภูเก็ต นอกได้ในเหนียวแน่นแล้วก็กระดูกมวยดีครับอาวุธมวยก็ดูว่าครบเครื่องคล่องมองว่าชนะเจ้าพยัคฆ์เมคินสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนส่วนคู่รองของรายการนี่ชอบทางฝั่งรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกมวยดีอย่างน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับรายนี้ซ้ายจัดจ้านซ้ายหนักแรงซ้ายเนียนตาซ้ายผ่านตลอดมองว่าชนะเจ้าอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยแล้วก็เควกนำรายการครับดับบี้ไฟจังหวัดบุรีรัมย์ครับคนบ้านเดียวกันจากอำเภอคูเมืองด้วยกันทั้งคู่ออกชอบทางฝั่งมหาสมุทรลองแปะสนักบกชลบุรีครับอาวุธมวยดูครบเครื่องคล่องครับนอกได้ในดีแล้ววันนี้ได้สูงได้ร้อยได้ใหญ่บทเบียดเสียดสีกันไปเองดีค่าทีน่าจะดูดีกว่าคู่ชกมองว่าชนะเจ้าเพชรก้าอินไฟสไตล์นะครับก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ